สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเข้า Facebook ของ Smart TV TCL นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราเข้าไปที่ไอคอน Facebook ได้เลยนะฮะ หลังจากที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ Smart TV ของเรานะครับ สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ สอง แบบนะครับ แบบแรกก็คือแบบสายแลนนะครับ แบบที่สองก็คือแบบ Wi-Fi นะครับ เข้ามาที่หน้าจอนี้นะครับ เราจะเห็นด้านมุมซ้ายล่างนะครับ จะมีการจะมีปุ่มเขียนว่า Connect User นะครับสำหรับคนที่เข้ามาใช้งานครั้งแรกนะครับสำหรับด้านขวามือเนี่ยจะเห็นนะครับว่าสำหรับคนที่เคยใช้งานอยู่ เราสามารถเข้าด้านขวามือได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องเซตค่าอะไรเพิ่มเติมนะครับเรามาดูว่าสำหรับคนที่ใช้งานครั้งแรกนะครับ เราเข้าไปที่ Connect User นะครับทีนี้จะมีรหัสโชว์ขึ้นมาตรงหน้าจอนะครับ พร้อมกับลิงก์ ลิงก์ตัวนี้นะครับ ให้เราพิมพ์ลิงก์ตัวนี้ เข้าไปจากคอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าสมาร์ทโฟนนะครับ ผมจะสาธิตให้ดูนะครับ เอาลิงก์ตัวนั้นนะครับ พิมพ์เข้าไปในเว็บไซต์ครับ กด Enter นะครับ แล้วจะเห็นโชว์เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เชื่อมต่ออุปกรณ์ของคุณกับ Facebook นะครับ ให้เราเอารหัสผ่านที่โชว์อยู่ที่หน้าจอนะครับ พิมพ์เข้าไปในช่องด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็กดเชื่อมต่อนะครับ พอเชื่อมต่อสำเร็จที่หน้าจอก็จะเริ่มการโหลดนะครับ อ่า ทีนี้ก็จะเด้งมาหน้าจอนี้นะครับ ตรงนี้ให้เราตั้งชื่อนะครับ ว่าเราจะตั้งชื่ออะไร ให้เราเขียนชื่อของเราเองก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วกด Enter รหัสผ่านนี้ตั้งอะไรก็ได้นะครับ สี่ตัวอย่างต่ำและกด อันนี้กดล็อกอินอัตโนมัติเอาไว้ แล้วกด Create User นะครับ สำหรับ เอ่อ ไอ ดี ตัวนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเคยเข้าระบบมาก่อนหน้านี้แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่รหัสผ่านให้ตรงกับก่อนหน้านี้นะครับ แล้วกด Enter นะครับ เท่านี้เราก็จะสามารถเข้ามากดไลค์ Facebook ของเพื่อนๆได้แล้วนะฮะ แต่ Facebook Facebook เอ่อ เวอร์ชันนี้นะครับ จะสามารถกดไลค์ได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะ ยังไม่สามารถที่จะคอมเมนต์อะไรได้นะครับ ขอบคุณมากครับ